ใส่รหัส
ไม่ทำไมอยากรู้ว่ามันแหลกจัง แหลกเนาะค่ะเนาะ
RATOA UFO 1 2 3 4 5
ข้าเล่นธนูนะ เดี๋ยวข้าเล่นธนูนะ
โอเคครับผมก็กลับมาอยู่ในนี้แล้ว มาตอนนี้ผมจะไปเล่นธนูแล้ว
โอ้แหลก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  ธนูเข้าธนูเลย
ไปแล้วครับ
<laughs> ไม้ <laughs> ไม้ <laughs> ปัดดีไม้
ใครไม้เหรอพี่
แน่นอนนอน
นะ
มันเป็นแบบไอ้นั่นอ่ะมันเป็นไม้อ่ะ สกินไม้อ่ะอะไรก็ไม่รู้อ่ะเอาหายตัวข้าว
ฮะ
อันที่9อ่ะที่มันมีคำเลข9อยู่อ่ะเร็วๆเถอะ เข้ามายัง
เก้า
เข้ามายัง
แป๊บอย่าพึ่งสิพี่ มันเริ่มแล้วเหรอ
ยัง
มันเต็มแล้วนะ
เออ ก็หาเซิร์ฟอื่นเล่น
โอเคงั้นผมเข้าเซิร์ฟนี้
แล้ว รอ
มาเราก็จะมาดูกันนะครับว่าผมจะชนะหรือแพ้
เริ่มยัง
ยังครับ
เอ้ยพี่ไปเล่นด้วยนะ
ใครมันจะชนะหรือแพ้มันก็ต้องให้ดูไปนะครับ ไม่ใช่ผมชนะตลอดนะ
ก็ต้องแพ้มั่งแพ้มั่ง
บางทีผมก็ตายมั่งนะครับ
อันที่เลข7เหรอ โอ้เจอแล้ว แมป ตัวข้าไหนอ่ะโอ้โหตัวข้าอยู่ตรงนู้นเลยเหรอ
พี่อยู่ไหนเนี่ย
ตัวข้ามองมาทางตรงดิ
อ๋อนั่นไงพี่ผมเห็นผมย่อไหมเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดี
พี่ทีมนะทีม
ทีมโอเคได้เลยเดี๋ยวพี่ไปทักทายคนอื่นก่อน
3เย่
เดี๋ยวพี่ก็จะทรยศคนอื่นเขา
โอเคนะไป บางทีก็เปิดกล่องไม่ได้โชคดีนะ
ไม่โชคร้ายมั่ง <laughs>
เดี๋ยว
ก็ใครอยากดูเรา
อะไรก็9 บาทก็ไปซื้อให้ไอ้แจ็ค
วันเสาร์หน้าผมก็จะเล่นโหมดชีวิตกันเลยครับ
นะ ไอ้แจ็คนี่ก็โอ๊ย
ก็เข้ามาปุ๊บพี่ได้ของเพชรเลยว่ะ
มีแล้วปะ
มาปุ๊บพี่ได้ของเพชรเลยอะ
มาปุ๊บผมได้ของไม่โชคไม่ลาภเลย
มาปุ๊บได้ของเพชรเลยทุกขวานเพชร
ไม่มาปุ๊บผมได้ พี่ได้อะไรเพชรเหรอ
ขวาน
ดาบ
เฮ้ยพี่ได้ธนูด้วยว่ะ
อีกละ เอ้ยพี่มาเอาเกาะผมดิ ในหีบมีเกาะมีเพชรอยู่ มีดาบเพชร
มาใครมาจะดีดตายกันให้หมดเลย
พี่มีอะไรอ่ะ
ไอเจ้านี่ป่าก็ไม่โดนเนาะ
ไม่ใช่ตบกูวะ
ดูซิซิ
อุ้ยมันตบ
อีโอเฮลาอีโอ อีโอ
ไม่ ไอ้ห่า
ดูซีซีอีโยเฮ ตัวข้าวมันไม่อยากมาดวลกับพี่ว่ะ ตัวข้าวมันไม่อยากมาดวลกับพี่ว่ะ มันเห็นขวานเพชรพี่มันหยุดเลยอะ
อุ้ยไอ้สัตว์ กูจะตายอยู่แล้วเนี่ยกูโดนลุมเลยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตกอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยหล่นตายข้าว เดี๋ยวพี่ออกไปรอก่อนนะ ข้าธนูต่อนะข้าว วับ พี่ไอ้นี่เรา ต้องข้าวพี่ไปเล่นเซิร์ฟอื่นก็รอก่อนเลยนะ ตืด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 โอ้โห10 คนเลยเหรอ อันนี้จะให้ไม่ได้ลุ้มได้ยังไงเหรอคะพี่ มีมาได้ของเพชรเลยสโนว์บอลก็มี ที่ขุดไปด้วยเผื่อต้องขุดอะไร เผื่อมันใช้อะไรใช้รถขุดได้ โอ้โห แถมนี่โชคดีมาก
โอ้โห
เอออย่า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 ไอ้เจ้าดาบเพชรไอ้เจ้าดาบเพชร
เอาแล้วนะครับ
ไอ้เจ้าดาบเพชรตายไอ้เจ้าดาบเพชรตายตายตายดาบเพชรตาย
เอาแล้วครับเราเข้าธนูต่อนะครับ
ตัวข้าวดาบเพชรหนีพี่ว่ะได้ข่าว
แล้วครับ
ดาบเพชรหนี กระโดดตีเลยกระโดดตีเลยนี่กระโดดตีเลยกระโดดตีเลยบุกฐานเหรอ
เอาละครับ ไปเล่นกันต่อเลยนะครับ
บุกฐานเหรอฮะได้ข่าวบุกฐาน ได้ข่าวบุกฐานเหรอฮะ <laughs> ไม่โง่เว้ย
เอ๊ะเอาไงดี
แบบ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 
ก่อนนะ
<laughs> ล่วง
เอาละครับเราก็ต้องรอเวลากันหน่อยนะครับ
ตกไปตกไป ตัวข้าวโดนว่ะ ตัวข้าว
ครับ
เสร็จหนึ่งตัว
มาแล้วนะครับ
เสร็จหนึ่งตัว ในกล่องนี้มีอะไรมั่ง
รอเวลา
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวต้องกินอาหารก่อนเดี๋ยวตาย
แล้วนะครับ
งำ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 อร่อยจริงๆเลย
ระหว่างนี้เราก็เล่นกัน
ลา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 
เอาตกกระเด็นไม่ทันอ่ะ
ตึ๊บ
เออ ก็ฝาก
เฮ้ย เฮ้ย
น้องๆที่พูดถึงนะคะว่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยากให้ อยากมา ไม่หยาบ
เสี่ยวแพ้ว่ะ
คำหยาบก็ถามพี่ดีๆนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะจัดเกมให้นะครับนู่นนี่นั่นนะครับ
เอาตกเลยข้าว ตัวข้าว ตัวข้าว พี่จีมันจะตกเลยอะ
มา
ปิวเลยปิวเลยปิวเลย
เราเริ่มกัน ครับ
มาสิ
3 2 1
มาสิ มาดิ
หยิบ ตอนแรกได้สโนว์บอลมาก่อนเลยครับ
มาสิมาดิมาดิ มาดิมาสิ ปลาปลาเอาปลา ปลาขวานต่อดาบอ่ะแล้วจะปิดประตูทำเพื่อ สวัสดีก่อนทักทายทักทายทักทาย ทักทายก่อนทักทายก่อน ดิ
มา
เอ้ยมันตีฉันมันตีฉันมันตีฉัน มันตีฉัน เอ้ยอย่าต้องฆ่าพี่ตายแล้วนะ
ครับ
ตายยัง
ยัง
แวบ เข้าเลย ตีลูกสองตัวเลยแล้วก็ตาย สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้ยทำอะไรกันอยู่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้ตัวข้าวมันจู่พี่ว่ะ <laughs> มันจีบพี่ตัวข้าว โดนล้อมแล้วโดนล้อมโดนล้อมแล้ว
ครับ
โดนผู้หญิงล้อมแล้ว โดนผู้หญิงล้อมแล้ว โดนผู้หญิงล้อมแล้ว
ว่า เยี่ยมเราจะไปตรงฝั่งตรงข้ามกันนะ กัน
ติงติงติง วู้ฮู้วู้ฮู้
เพราะว่าเรา
โดนผู้หญิงล้อมเลยเข้าเมื่อกี้
จะขึ้นไป ไม่ได้ฮะ ได้
<laughs> ตัวข้าว
เฮ้ยมันก็
ตัวข้าว
จัง
ตัวข้าว
ครับ
เมื่อกี้โดนผู้หญิงล้อมเลยอ่ะ จะตัวบ้าตัวดีตัวจะบ้าตัวบ้าจะบ้าตัวบ้าตัว
เพื่อ อันคนสอง้
โอ
ร้อยค่ะ
สวัสดีครับผู้หญิง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาละครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ที่อยากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ใต้ด้านล่างเลยนะสำหรับวันนี้ต้องกลับไปก่อนแล้วนะครับโอ้สวัสดีครับ
โอ้โหมาปุ๊บได้ธนูเลยครับท่านผู้ชม ได้ธนูเลยครับท่านผู้ชม เอ้ยใครทิ้งธนูวะเนี่ย ใครทิ้งธนูอยู่ตรงนี้ นี่แอปเปิลทองกลับมาแล้ว กลับมาแล้วความฝันที่ฉันอยากได้ กลับมาแล้ว ดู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 นี่อันนี้ก็กลับมา แล้วจะเอาไปทำไมวะ วู้ อะไรวะ อ่านก็ไม่ โถ่ไอ้ของนี่ก็บ้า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 จัง อ๋อมันให้นี่เหรอ เฮ้ยเราต้องไปเกาะนู้นครับเราต้องไปเกาะนี้เราต้องไปเกาะนี้ มา มา มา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  ยึดครองเกาะนี้แล้วเรายึดครองเกาะนี้แล้ว ของนี้ก็ชั่วมาก <laughs> เฮ้ยได้ลูกธนูมา เอ้ยล่วงไปเลยหนึ่งคน ได้ใครมา ใครมาใกล้ตายหมด ได้สโนว์บอลมา มา เราจะดีธนูกัน <coughs> ตายกันไปหมดแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวไปเก็บคนเองคนนู้นก่อน นี่ไม่มีใครมีเหรอ โอเคไปเก็บไอ้คนนู้นก่อน กินแอปเปิ้ลทองก่อน กินแอปเปิ้ลทองก่อน ขึ้นมาสิ เจ้าผู้หญิง <laughs> ตายแน่นอน ตายแน่นอนชัวร์ ชัวร์มาสินี่คือแกกล้ามาปะล่ะโถ่เอ้ย This one this is อีโยเฮ อีโยเฮ อีโย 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 อีโยเฮ อีโยฟาเฮ อีโยเฮเอ้ย อีโยเอาปะล่ะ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  ปะล่ะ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  ปะล่ะปะล่ะปะล่ะตายหนึ่งเซต เข้ามาดิ เข้ามาดิ มาสิแยกกี่แกก็กล้ามาเป็นล่ะโถเอ้ย กลับไปตบมันเลยดีกว่า ตบ ตบตบตบ ไม่ได้จะเปิดกล่อง ไม่ได้จะเปิดกล่องไม่ได้จะเปิดกล่องซะหน่อยตัวข้าว ชนะ วู้ชนะ <laughs> ทำอะไรของแกนะฮะ ก็ขอจบที่แค่นี้ครับก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับให้เป็นกำลังใจครับให้ผมลงคลิปต่อนะครับก็สวัสดีครับ